พอดีมีธรรมะบรรณาการปีใหม่ ของพระเดชพระคุณสมเด็จพุทธ พุทธโฆษาจารย์ นะปอประยุตโต ก็เป็นการให้กำลังใจนะในช่วงปีใหม่ นะต้อนรับปีใหม่หมายถึงอะไรต้อนรับ ดีก็ตามชั่วก็ตามที่จะเกิดขึ้น นะปีใหม่เนี่ย ต้อนรับไหม เราเลือกเราอาจจะต้อนรับ เฉพาะ สิ่งดีๆสิ่งไม่ดีก็ไม่ต้อนรับ นะจริงๆ จริงๆชีวิตเราเหมือนคนรับแขก นะเหมือนคนมาขายของเหมือนพนักงานโรงแรมเนี่ยต้อนรับ คนดีก็ไปที่นั่น คนไม่ดีก็ไปที่นั่น นะเพราะฉะนั้น การต้อนรับ ปีใหม่ก็คือการต้อนรับวิบากกรรม ทั้งที่ดีและไม่ดี แต่สุดท้ายก็อยู่ที่จิตนะถ้าจิตเราดี มีสติสัมปชัญญะ สิ่งที่ไม่ดีก็กลายเป็นดีก็ได้นะ ถ้าเราจิตไม่ดีสิ่งที่ดีก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ได้หมายถึงวิบากกรรม อย่างโยมตาบอดเนี่ยนะ ถ้าได้โอกาสนี้เนี่ยเจริญภาวนาโอ้ได้อยู่คนเดียว งานการเขาไม่ให้ทำแล้วสบายแล้ว <coughs> ใช่ไหม ได้สำรวมตัวเองได้ภาวนาได้นึกนึกถึง พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติเจริญกรรมฐานให้ได้จิตสงบให้มันรวมกันได้เนี่ยโอ้เป็นบุญเลย บุญกับคนตาดีอีก เหมือนอาจารย์หนึ่งนะใน ที่เคยรู้จักอาจารย์กำพล แต่เป็นครูครูใหม่ด้วยซ้ำกำลังจะแต่งงาน แม่ก็เลยบอกว่าให้บวชก่อน นะเป็นครูพละนะ ก็เลย กะว่าจะบวชนั่นแหละแต่ในช่วงกำลังจะบวชก็ ไปซ้อมหน้าก็ไปหัด สอนเขากระโดดน้ำอยู่พอดีไปกระโดดน้ำลงไปข้างล่างไงหัวไปชน ไปกระแทกกับพื้นข้างล่าง กระดูกพวกนี้เสียหมดกระดิกได้แต่เพราะหัวแล้วก็มือ ข้างนี้ตาย พ่อแม่ต้องเอามาปฏิบัติข้าราชการก็ออกแต่งงานที่ว่า สาวเขารักเขาก็ไม่รักแล้วคนพิการใครจะไปรักเนาะ เขาก็ต้อง ไปตามทุกอย่างเสียหมดเสียทรัพย์เสียอวัยวะเสียทุกอย่างเหลือใครเหลือพ่อเหลือแม่ พอดีพ่อแม่เขาเป็นคนปฏิบัติธรรม เขาก็ไปแนะนำไง ให้ลูกสิ่งดีๆนางงามเอาหนังสือธรรมะมาฝาก ลูกก็ ไปไหนไม่ได้ใช่ไหมนอนอ่านหนังสือรู้หมดแล้วไปมารู้มากกว่าคนไอ้พวก พวกเดินได้ใช่ไหมพวกเดินได้มันมันไปตามกิเลสใช่ไหมอ่านหนังสือไม่จบนะ พวกที่ไปไหนไม่ได้ก็วันๆก็นั่งแต่อ่านหนังสือ อ่านไปก็มีความรู้แตกฉานในพระธรรมไปสุดท้ายก็มาปฏิบัติ <coughs> ก็มาฝึกสติ นะเจริญความรู้สึกตัว นะกายเคลื่อนใจรู้รู้ความคิด รู้จิตเริ่มรู้กายรู้ใจเริ่มเท่าทันกายใจ นะ กลายเป็นครูบาอาจารย์สอนเลยนะความพิการทางกายเนี่ยกับใจมันคนละอย่างกัน ความพิการทางกาย มันก็ มันเป็นวิบากกรรมนะถ้าพูดแบบโดยตรงมันก็ไม่ใช่อะไรมันมีคนเรามีวิบากกรรมต่างกัน บางคนอาจจะเสียตาเสียหู เหมือนในสมัยก่อนเนี่ย มีอ่าอุบาสกในพุทธศาสนาองค์หนึ่งชื่อมหาลิ มหาลินี่ไปแสดง ศิลปวิทยาโชว์พี่น้องมากเกินไปตาบอด คือไปเรียนจาก จบจากสำนักดาบสำนักอะไรที่เขาเก่งๆแล้วกลับมาอยากโชว์ความสามารถให้ก็เลยไปโชว์ความสามารถให้ จนกระทั่งตาบอดแต่หูดี ความฉลาดเป็นอาจารย์สอน นะ ท่านก็เป็นผู้หนึ่งในในการที่มาเจริญกรรมฐาน แล้วก็ได้ดิบได้ดีในพุทธศาสนาเพราะฉะนั้น เราอย่าไปคิดว่าความพิการ เป็นสิ่งที่ด้อยนะชีวิตต่างหากที่ดี เรามีโอกาสได้เจริญศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาสวดมนต์ภาวนา ทำไงใจเราจะได้มีสติ ใจจะได้รวมเป็นหนึ่งได้เนี่ยบางทีมันเป็นโอกาสนะโยม อย่าไปถือว่ามันเป็นความซวยนะเป็นโอกาสไอ้พวกที่ไปได้มาได้ว่าตัวเองดีแข็งแรง เนี่ยพวกเนี้ยประมาทมัวเมาต่างหากใช่ไหม อ่าประมาทมัวเมาเฮ้ยฉันยังแข็งแรงไปนั่นไปนี่เอาไว้ก่อน อ่าเรื่องการปฏิบัติธรรมเรื่องการที่จะมาเรียนรู้ ฝึกสติเจริญสติเจริญกรรมฐานนะไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตานะบางครั้งใช่ไหม เอาไปนั่นไปนี่ไม่ค่อยได้อยู่ได้อยู่หรอก <coughs> สุดท้าย มันจะสู้คนปฏิบัติแต่ว่าทุกอย่างนะก็ไม่ได้ว่าให้ต้องพิการแล้วจึง จึงจะมาปฏิบัติธรรมหรอกการที่เราไม่พิการแล้วเราได้ปฏิบัติธรรมนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดี นะ อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ คำสอนในพุทธศาสนา ความประเสริฐเนี่ยอยู่ที่ใจ นะ บุคคลใดที่ใจเป็นบุญเป็นกุศล หัดใจให้ตัวเองให้สบายให้ใจเป็นบุญเป็นกุศลปล่อยได้วางได้ อย่างยุคนี้เป็นยุควิกฤตนะคนทำมาหากินนะบางคนก็ เจ๊งกันแล้วเนรนาถเลยนะโยมนะอ่าเขาโทรมาเล่าให้ฟังโอ้ทำมาหากินก็ยากใช่ไหม นะยุคนี้ทำมาหากินยากขึ้น <coughs> ชาวไร่ชาวนาก็ไม่ใช่ราคาสินค้าการเกษตรดีนะโยมก็ตกหมด ทุกอย่างก็จบนะแต่ถ้าเราอาศัยวิกฤตหาทางออกให้ดี ว่าชีวิตเราต้องการอะไรกันแน่ นะค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาเจริญสติดีก็เอาตัวรอด แต่ที่สำคัญน่ะรอดทางกายการดำรงชีวิตนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่รอดทางใจหมายความว่ายังไงทำยังไงเราถึงจะไม่ตกนรก ทำยังไงเราถึงจะไปสู่การพ้นจากกองแห่งทุกข์ทั้งหลายในสังสารวัฏนี้ได้ นะชีวิตถ้าเราเป็นทาสแห่งกิเลสตัณหานะโยม มันจะอยู่ในภาวะไหนเพศไหนจะเป็นเด็กแก่เป็นคนหนุ่มสาวก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละถ้ามีกิเลสตัณหา นะตราบใดที่เรายังอยู่ในวนเวียนเนี่ยมันก็อยู่ในกองแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้นการที่บุคคลใด นะเอาธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ไปประพฤติปฏิบัติแล้วจะดีนะเราก็จะเจริญเกิดขึ้น นะ <coughs> การที่เราจะดี การที่เราจะเจริญเกิดขึ้นนะ มันมีธรรมะข้อหนึ่ง ซึ่ง เกี่ยวกับคำว่าเพื่อน โยมรู้จักคำว่าเพื่อนไหม ไอ้ที่ว่าเป็นหมู่เป็นหมู่กันเนี่ยไปด้วยกันมาด้วยกันบางทีไม่มีความเป็นเพื่อนหรอกนะ เขาบอกว่านัตถิพาเลสหายตา ความเป็นเพื่อนความเป็นสหายไม่มีอยู่ในหมู่คนพาล แต่คนพาลอยู่กันเป็นกลุ่มได้แต่ไม่มีความเป็นเพื่อนเพราะไม่มีธรรมที่แสดงความเป็นเพื่อน ลักษณะของกัลยาณมิตรของเพื่อนที่ดีเนี่ย มีลักษณะอยู่เจ็ดอย่าง นะปิโยครุภาวนีโยวัตตาจะวัจนกโม คมภีรญฺจ กถังกตาโยจัฏฐานะวิโยชเย นะ เจ็ดอย่างฐานะเจ็ดอย่าง นะเรียกว่า กัลยาณมิตร นะการที่เรามีกัลยาณมิตรแม้เพียงคนเดียว แม้เพียงนิดเดียวนะโยมได้เจอแม้ครั้งเดียวในชีวิต ได้เจอเพียง แป๊บเดียวในชีวิตยังประโยชน์ให้สำเร็จ นะอันนี้คือคำว่ากัลยาณมิตรเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย <coughs> ผู้ที่คอยชี้แนะแนวทางให้เราได้เจริญ ลักษณะของกัลยาณมิตรข้อแรกคือปิโยเป็นที่รัก คือท่านเป็นผู้มีศีล นะ เป็นผู้มีกัลยาณธรรมเป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้มีศีลเป็นผู้ที่เข้าใจชีวิต เข้าใจอะไรหลายๆเข้าใจสัจธรรมหลายอย่างเลยเป็นที่รัก โดยเฉพาะท่านเป็นผู้มีศีลมีการงดเว้นจากบาป จริงๆบาปเป็นสิ่งที่น่าน่าเกลียดเป็นสิ่งที่ <coughs> ยังไงสกปรกเป็นสิ่งที่ไม่น่าใกล้แต่เมื่อใดบุคคล นั้นเป็นผู้มีศีลบุคคลนั้นจะเป็นที่รัก ครุภาวนีโย นะ เป็นผู้น่าเคารพด้วยความเป็นผู้มี คุณธรรมต่างๆจึงน่าเคารพ เช่นเป็นผู้ที่สามารถเอาชนะกิเลสได้ นะเป็นผู้ที่ฝึกฝนตนได้ นะเป็นผู้ที่ผู้รู้จักกล่าวในควรที่ควรกล่าวเป็นผู้ที่ทำจิตให้สงบ ได้เป็นผู้ที่มีปัญญาในการเห็นแจ้งสัจธรรมได้เป็นผู้ที่น่าเคารพ เป็นผู้ที่น่ายกย่องเนี่ยสามอย่าง ปิโยครุภาวนิโย วัตตา กัลยาณมิตรนั้นเป็นผู้รู้จักกล่าว นะในสิ่งที่ควรกล่าว คนพูดเป็นเนี่ยมีเยอะนะโยม พูดได้ ภาษาไทยใครก็พูดได้ นะแต่คนที่พูดภาษาแล้ว ทำให้คนหายโกรธหายโลภหายหลงนะเขาจึงเรียกว่าธรรมวาที หรือว่าคนที่เป็นนักพูดจริงๆนักพูดจริงๆคือพูดให้คนเป็นบุญเป็นกุศล ใจดีใจงามละปล่อยวางได้นะเขาเรียกว่าวัตตาหรือว่าเป็นนักพูดที่แท้จริงไอ้ที่พูดพูดกันทั้งวี่ทั้งวันถามกินข้าวกินบาอะไร ไม่ใช่ไม่เรียกว่านักพูดนะโยมนะพูดได้เฉยแต่พูดไม่เป็น วัจนกโมเป็นผู้อดทน นะ ผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรเป็นผู้ที่อดทนต่อคำพูด อดทนที่จะว่ากล่าวสั่งสอน นะเช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเป็นผู้ที่ไม่เบื่อไม่หน่ายที่จะอบจะลมว่ากล่าวบอกแล้วบอกอีก ชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุด นะก็คือหวังดีปรารถนาดีที่จะบอกจะสอนให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีเขาเรียกวัจนกโม คมภีรญฺจ กถัง กตาเป็นผู้ที่สามารถ <coughs> แต่ง บทธรรมที่ลึกซึ้งได้ เช่น ฟังเรื่องอริยสัจสี่ ฟังเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมที่ลึกซึ้ง ที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟัง นะในชีวิตเราก็ดินได้ฟังแต่เรื่อง ทำมาหาจริงเรื่องประกอบธุรกิจเรื่องช่องทาง เรียนช่องทางกินเที่ยวไปเที่ยวที่นั่นสิไปกินอันนั้นอร่อย <coughs> อะไรประมาณนี้ ไม่ค่อยมี คำพูดที่เกี่ยวกับเรื่องธรรมนะคมภีรญฺจ กถัง กตาโนจัตถายวิโยชเยนะ แล้วก็ไม่ชักชวนในตั้งให้ตั้งอยู่ในสิ่งที่ไม่ควรนะ อันนี้เป็นลักษณะของกัลยาณมิตร <coughs> กัลยาณมิตรเมื่อเราได้นะแม้นิดหน่อยนะเราก็จะได้เติบโตในคุณธรรม นะในคุณงามความดี ทั้งหลายที่เกิดขึ้น นะวันนี้ นะให้กำลังใจเด้อโยมตาบอด นะให้กำลังใจในการที่จะปฏิบัติธรรม เจริญสติรู้สึกตัวทำสมาธิ ฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นโอกาสของเราแล้วโชคดีแล้วใช่ไหมอย่าไปคิดว่าเสียหายนะ นะเป็นโชคของเราแล้วเราได้มีโอกาสได้ประพฤติศีลพฤติธรรมชีวิตที่มีอยู่นะ ไม่ว่าจะอ้วนจะดำจะสูงจะผอมจะ จนจะลำบากหรือร่ำรวยอะไรใครก็ตาม ที่ได้มีโอกาสได้ประพฤติศีลประพฤติธรรมคนนั้นเป็นคนที่โชคดีใน การที่ได้เกิดมาเป็นคน อย่าไปหาความสมบูรณ์แบบ ในชีวิตชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบนะโยม นะบางคนอาจจะพร้อมทุกอย่างตังไม่มีอย่างนี้ก็มี บางคนอาจจะมีตังพร้อมหมดทุกอย่างอ้าวดันไปเป็นโรคบ้างดันลูกหลานไม่เชื่อฟัง บ้างอะไรต่างๆปัญหาเยอะแยะไปไม่มีความสมบูรณ์แบบในชีวิต เพราะนั้นเราจะเพิ่งไปคิดว่าต้องให้สมบูรณ์แบบเราถึงจะพึ่ศีลพึ่ธรรมนะเราต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบ นะอยู่ที่ความไม่ประมาทนะคำ นะโยมตาบอดนะเอากำลังใจนะสู้ไป นะไม่มีสิ่งใดที่นั่นหรอกนะทำให้โลกเขาอิจฉาเราก็ได้ ใช่ไหม นะมี แม่ของคติกาละผมนะตาบอดทั้งสองคนเลยนะลูกชาย ดีไว้เป็นพระอนาคามีเลี้ยงแม่ตาบอด พระพุทธเจ้าคุ้นเคยขนาดไหนเนาะพระพุทธเจ้าเนี่ย จะไปบิณฑบาตบ้านนี้เนี่ย ไปเปิดตักเอาเลยนะในหม้อนะยายใส่ไม่ได้ว่างั้นตักเอาเลยว่างั้น มีไม่มีบ้านไหนในในโลกนี้ที่พระพุทธเจ้าคุ้นเคยแล้วไปตักข้าวในหม้อเองมีแต่เขามาตักให้นะ พระเจ้าไปตักเอาเองให้เลย เนี่ยเพื่อที่จะสงเคราะห์ในบุญ เพราะนั้น วันนี้มีหนังสือธรรมะให้ด้วย นะก็ หนังสือธรรมะเป็นสิ่งที่ดีนะโยมขอให้เข้าใจอ่านหน่อย ถ้าเราปรับความคิดได้นะเปลี่ยนความคิดได้ไม่มีสิ่งใดที่เราจะนำให้เราทุกข์หรอก นะโลกนี้ ถ้าเราเข้าใจมันนะเราเราก็จะอยู่กับมันอย่างมีความสุข ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ นะเป็นผู้ศาสนามีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะซึ่งเป็นสิ่งที่เยี่ยมนะโยม ฝรั่งบางค่า เขา ไม่มีกรอบความคิดนะ ไม่มีอะไรเขาเขาคิดเพ้อเจ้อไปทั่วทิศทั่วแดนนะแต่เราเนี่ยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราคิดตามพระพุทธเจ้า เราอยู่ในร่มโพร่มไทรอยู่ในนี้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราจะเจริญนะเราจะไม่ตกต่ำทั้งชาตินี้และชาติหน้า นะอย่างปีใหม่ ท่านก็จะให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง ตัณหานะซึ่งเป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วท่านก็ให้เรียนรู้จากเรื่องฉันทะ นะคือการสร้างความ พยายามอย่าเป็นคนท้อแท้ห่อเหี่ยว อย่าไปคิดว่าเราป่วยเราถึงไม่ทำความดีได้เราจะไปคิดว่าเรา ตังยังน้อยอยู่ไม่พอลูกยังเด็กยังเล็กอยู่หรือว่า มีปัญหา ในตัวเองล่ะขี้เกียจขี้ค้านต่างๆควรสร้างฉันทะ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ด้วยพรหมวิหารสี่ อยู่ด้วยเมตตาด้วยกรุณามุทิตาเบกขาธรรมดาในโลกเนี่ย การที่อยู่อย่าง ให้เป็นอยู่อย่างเย็นเป็นสุขต้องอยู่ด้วยศิลปะนะเนี่ย ศิลปะก็อยู่กับคนคนบางคนมันก็โลภมาก คนบางคนก็ขี้โกรธคนบางคนก็คุยมากไปคนบางคนก็ขี้ตอแหลขี้โกหกหลอกลวง เจ้าชู้ขี้เหล้าเมายาในโลกเนี้ยมีเยอะแยะคนบางคนก็เป็นคนดี ใจบุญสุนทานบางคนก็เป็นคน ไม่ดีอย่างนี้นะแล้วเราจะอยู่กับโลกได้ยังไงเขาบอกว่าให้อยู่ด้วยพรหมวิหารสี่ นะฉันทะ ไม่ใช่เมตตา เป็นผู้มีความรักหวังดีปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเจอบุคคลผู้ตกทุกข์ได้ยาก นะหรือเขากำลังทำชั่วพวกนี้ก็เจริญกรุณา โอ้ขอให้เขาพ้นจากกรรมอันชั่วนั้นขอให้เขาพ้นจากทุกข์เช่นนั้น เมื่อบุคคลเห็นเราเห็นบุคคลผู้ทำดี หรือได้รับผลที่ดีก็มุทิตาจิตหรือเราเห็นสัตว์ทั้งหลาย นะที่เป็นไปตามกรรมเราก็เจริญอุเบกขานะเพราะฉะนั้นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นศิลปะแห่งการอยู่ในโลก นะเพราะคนไม่เสมอกันนะจึงต้องมี เมื่อเราวางใจให้มีพรหมวิหาร นะพรหมแปลว่าประเสริฐ วิหารแปลว่าการอยู่ อย่างเป็นผู้ประเสริฐเนี่ยได้นะเราก็จะเป็นผู้ที่มีใจสูงอันนี้ก็เป็นธรรมะ ข้อหนึ่งในเกี่ยวกับเรื่อง นะการอยู่และอีกข้อหนึ่งก็คือ เอาพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย <coughs> เป็นแบบอย่างแห่งชีวิตนะโยม ถ้าพูดถึงเรื่องทำทานนะ พระโพธิสัตว์ที่เราน่าจะรู้จักดีนะคือพระเวสสันดร พระเวสสันดรเป็นตัวอย่างแห่งการเป็นผู้ให้ บุคคลผู้ให้ นะ ผู้ให้ย่อมได้นะโยมทำให้คนก้มหัวก็ได้ นะทำให้คนมองหน้าทำให้คน รักกันนะเพราะฉะนั้นการให้ มีหลายมิตินะให้ที่สูงสุดก็คือให้เพื่อที่จะ ทำพระนิพพานให้แจ้งเพื่อเป็นบุญบารมี นะเพราะฉะนั้นเอาพระโพธิสัตว์เป็นตัวอย่างเอาศีลอย่างภูริตะ นาคราช ที่รักษาศีลเลี้ยงด้วยชีวิต นะเอาเมตตาอย่าง สุวรรณสามอย่างเงี้ย ขนาดเขามาประทุษร้ายตัวเอง ยังไม่มี จิตโกรธต่อเขา นะเป็นผู้ที่ หวังดีปรารถนาดีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเอาพระโพธิสัตว์นะพระโพธิสัตว์ไม่ใช่มีให้เราไหว้อย่างเดียวนะโยม พากันไปไหว้กวนอิมไปไหว้อวิโลกิเตศวรไปไหว้อะไรเนี่ย นะไปไหว้อย่างนั้นอ่าจริงๆไหว้ก็ถูกอยู่แต่ว่าไหว้จริงก็คือไหว้ที่คุณงามความดีของท่าน ที่ท่านมีคุณธรรมที่เราจะได้เป็นเยี่ยงอย่างนะขอให้เรามีจิตเป็น อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะบุคคลที่จะเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีผู้ที่มีจิตดี จงยังจิตให้ปราโมทย์ ปราโมทย์แปลว่าปีติน้อยๆเขาเรียกปราโมทย์ปีติใหญ่ๆเขาเรียกปีติ นะปีติน้อยๆเรียกปราโมทย์ภาษาบาลีเขาจะแยกออก ก็คือยังจิตให้รื่นเริงอย่าไปเศร้าสร้อยเหงาง้อย เพราะทุกโศกโรคภัยอะไรทั้งหลายยังจิตให้เป็นบุญคิดถึงบุญโดยเฉพาะการคิดถึงบุญกุศล บ่อยๆทำจิตให้ประให้ ให้ ให้แจ่มใสอยู่เสมอจิตที่ดีเนี่ยจะทำให้เป็นผู้ไม่มีโรคนะ โชคดีอ่า อ่าเลิกดีหรือว่าสิ่งดีๆงามๆย่อมมาสู่บุคคลผู้มีจิตดี ถ้าเราจิตเสีย สิ่งร้ายๆอวมงคลทั้งหลาย ก็จะมาสู่เราเพราะนั้นรักษาจิตให้ดี เช่นบุคคลใดสวดมนต์ไหว้พระได้ทุกวัน นั่งสมาธิทุกวัน เจริญ พิจารณาสังขารหัดปล่อยหัดวางว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเนี่ย ไม่ใช่ของเรานะ สักวันมันก็ต้องไปเราเป็นของยืมใช้นะโยม รถตาบ้านช่องที่โยมมีนี่นะแม้แต่บุตรแม้แต่ภรรยาเป็นของยืมใช้นั้นนะ ของชั่วครั้งชั่วคราวแต่สิ่งที่ติดตัวไปแล้วคือ กุศลคุณงามความดีพิจารณาอย่างเงี้ยบ่อยๆทำเช้าทำเย็นฝึกฝนตัวเองบ่อยๆ ใจมันจะได้คละได้คลาย นะบุคคลที่มีใจปล่อยได้วางได้จะไม่ไปต่ำนะโยมถ้าเราตายด้วยตัณหา ตายด้วยความอยากเราที่ไปคืออะไรคือเปรต ต้องมาขอส่วนบุญยากลำบากอีกใช่ไหม นะผู้ใดขี้โกรธ ผูกอาฆาตพยาบาท ที่ไปก็คือนรกนะผู้ใดลุ่มหลงที่ไปก็คือ <coughs> สัตว์เดรัจฉาน นะเพราะฉะนั้นที่ไปตามอกุศลแต่บุคคลใดใจดีบุคคลใดให้ทานที่ไปก็คือสุคติคือโลก เทวดา นะผู้ใดเจริญสติ ตื่นตัวมีความ ในบุญในกุศลผู้นั้นก็จะเจริญงอกงาม นะในปีใหม่ สองห้าหกสี่ขอให้เรา <coughs> ต้อนรับทั้งดีและไม่ดีด้วยสติปัญญา นะด้วยอุเบกขาธรรมด้วยสติธรรม นะด้วยการวางเฉยต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่จะปรากฏขึ้นแก่เรา ด้วยสติที่ระลึกรู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งนี้ ตามความเป็นจริงรู้เข้าใจไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไร นะแล้วก็ด้วยปัญญาดำรงชีวิตด้วยปัญญาหลีกเลี่ยงสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง แล้วก็เจริญสิ่งที่ควรเจริญเว้นสิ่งที่เป็นโทษดำรงสิ่งที่เป็นประโยชน์นะต่อมาขออนุโมทนา คุณ นะจะได้ทานข้าวกัน อ่ะมาเอาหนัง